Come to me and I shall give you peace. Come to me, lay down your head. Touch the rain and feel the summer breeze. Say the things we've never said. I'll keep you from the world outside. I will never let you go. I'll be the thing you dream about. Come to me.
สวัสดีครับคุณลูกค้าทุกท่านนะครับวันนี้ผมคุณตั้มนะครับจะมานำเสนอตัว interface ตัวใหม่ใน Ford Ranger นะครับถึงการใช้งานต่างๆนะครับว่าหน้าตาการใช้งานระบบตัวใหม่ของ interface ตัวใหม่เนี่ยเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปชมรถกันครับ ครับตอนนี้เราก็มาอยู่กันในรถแล้วนะครับ ตอนนี้ ก็ผมจะอธิบายในส่วนของการใช้งานของ interface ตัวใหม่ว่าการใช้งานเนี่ย มันเจ๋งกว่าตัวเก่ายังไงนะครับก็เดี๋ยวเราจะไปดูที่หน้าจอของตัวรถกันนะครับก็ ปกติเลยนะครับอันนี้ก็เป็นหน้าจอหลักนะครับใน Ford คือการใช้งานหลักๆที่เราใช้งานกันอยู่แล้วนะครับก็คือหน้าหน้าตาเป็นอย่างนี้เลยแต่ว่าเมื่อก่อนเนี่ยเวลาเราใช้งานใน interface ตัวก่อนอันนี้เราจะมีปุ่มปุ่มหนึ่งนะครับเพื่อที่จะสลับ โหมดในการใช้งานนะครับแต่ตัวนี้ไม่ต้องนะครับตัวนี้เนี่ย มันเป็นการใช้งานกับหน้าจอเดิมของรถเลยนะครับเดี๋ยวผมจะสาธิตการใช้งานให้ดูนะครับตอนนี้ผมก็เปิด เอฟ เอ็ม เนี่ยแหละ ของตัวรถ ก็คือระบบเดิมของรถเลยนะครับ เวลาเราจะใช้งานในส่วนของ Digital ที วี หรือว่า ยู เอส บี นะครับเราก็แตะ เห็นไหมครับ มันจะมี เมนู นะครับ เพิ่มขึ้นมาเป็น Music Video HDMI นะครับตอนนี้ผมต่อ Digital เข้า HDMI รับรองว่าภาพเนี่ยคมชัดกว่าเดิมแน่นอนนะครับ ไล่จากอย่างแรกเลยดีกว่านะครับเป็นตัวของ Music อ่าฮะ เนี่ยครับตัวนี้ก็มี Equalizer ด้วยปรับแต่งเสียงได้นะฮะ อ่าฮะ เสียงดีแน่นอนนะฮะ น่า โหดครับตัวนี้มาโหดฮะเวลาเราเบาเสียงเนี่ยฮะ เบาเสียงเร่งเสียงเห็นไหมฮะโชว์การทำงานระบบเดิมของตัวรถเลยนะฮะ มิติในการฟังเนี่ย ดีขึ้นกว่าเดิมเยอะฮะ ผมเชื่อว่า ตรงส่วนนี้คงตอบโจทย์ คุณลูกค้าหลายๆคนเลยนะครับในส่วนการงานตรงนี้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นการเล่นในส่วนของวิดีโอนะครับ วิดีโอเนี่ย อ่ะฮะผมเลือกไว้ละการใช้งานก็กด playlist เลยครับนะฮะเราก็สามารถเลือก เอ็ม เอ็ม วี อะไรได้นะครับ เดี๋ยวรอแป๊บนึงเพราะ เอ็ม วี ผมเยอะเห็นไหมฮะ ผมโหลดมาเยอะตอนนี้เป็นเจ็ดร้อยยี่สิบนะครับ เนี่ยฮะ แต่มาเล่นเต็มจอเลยครับ
แต่ฉันก็ทรมาน
เล่นต่อจากของเดิมที่ผมเล่นค้างไว้ด้วย
ใจ ในสิ่งที่มันเป็นไป อาจดูว่าฉันคนนี้ไม่มีหัวใจ
แต่หน้าจอ
เหลือความทรงจำที่ผ่านมาอาจดูว่าฉันคนนี้ไม่มีน้ำตา
เห็นไหมฮะขึ้นเมนูมาเลย
แต่ข้างในหัวใจ เจ็บที่รักนั้นไม่อาจให้เธอรู้เจ็บที่ฉันต้อง
เห็นไหมครับตรงส่วนนี้คุณลูกค้าเนี่ยตอบโจทย์ได้เยอะเลยนะครับในส่วนของการใช้งานตรงนี้นะครับ ครับผมการทำงานคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับแตะ ปิด นะฮะ ออกมาแม่ตาหลักนะครับ ในส่วนต่อไปมันก็จะเป็นการใช้งานในส่วนของตัว Digital ที วี นะครับอันนี้ผมไม่ได้เข้าเป็นสัญญาณ เอ วี ก็ตรงนี้ก็ตัดทิ้งไปไม่มีการใช้งานนะครับก็จะเข้าเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ พอกด เอช ดี เอ็ม ไอ เสร็จแล้วปั๊บมันจะมีหัวข้อวิดีโอเห็นไหมครับ อ่าหัวข้อวิดีโอนะครับกด ที่วิดีโอเห็นไหมครับ คือภาพเนี่ยครับมันจะต่างกับกับระบบเดิมที่เราเราใช้กันอยู่เลยนะครับ
แล้วมันเป็นกล่องยา
อ่าฮะ
มันก็จะบอกว่ามันเนี่ยนะเป็นยาชนิดไหนเหมือนกับบอกพวก
เห็นไหมฮะ ให้ได้ภาพเป็นแบบ แบบ เอช ดีได้เลย
กินเช้ากลางวันเย็นพวกเนี้ย
อ่าฮะเพราะมันเป็นเอช ดี เอ็ม ไอเอง
อันนี้คือบอกสถานที่ เขาจะให้คำคับข้างล่างแน่ๆเลย
ฮะ อันนี้ก็อยู่ที่กล่องของลูกค้าแล้วแหละนะครับว่ากล่องเราเนี่ย
กดชั้นเวลาพี่เล็กเนี่ยต้องมีกดชั้น
มันจะรองรับความเร็วได้ขนาดไหน
และนี่นะคะก็คือแป้นพิมพ์คอมพิวเตอร์แบบอักษรเบรลเนาะ
นะครับ แต่ว่าความคมชัดนี่ไม่ต้องห่วงเลยครับ
แล้วก็ต้องพิมพ์แบบตรงนี้ไง พิมพ์พิมพ์พิมพ์ แล้วเป็นปิดรู้ไหมครับว่ายังมีอีกอย่างหนึ่งนะ
คนละเรื่อง นะครับกับกับระบบเดิมนั่นเลยนะครับ
ที่สามารถ
อ่าฮะ นะฮะ เห็นไหมครับการใช้งานไม่ยากเลยนะครับการใช้งานง่ายใช้หน้าจอเดิมไม่ต้องมีปุ่มกดสลับไปสลับมานะครับ แตะอย่างเดียวนะฮะ แตะอย่างเดียวแค่นั้นเองนะครับต่อไปก็เป็น Navi Navi ก็อยู่ซ้ายอยู่ขวามือฮะขวามุมขวาบนนั่นเองนะครับขอโทษทีนะครับ แตะปั๊บกด Run Navi นะครับ แค่นั้นเอง อือฮึ นั่งรอแป๊บหนึ่งแผนที่ตัวนี้ผมคิดว่าอ่าคุณลูกค้าคงใช้เป็นกันอยู่แล้วแหละเพราะเดี๋ยวยังไงผมก็จะสอนการใช้งานให้ลูกค้าอยู่แล้วนะครับ การใช้งานของแผนที่ถ้าไม่ใช้ก็กดปิดหรือออกจากระบบมันไปแค่นั้นเองครับ อ่าฮะเห็นไหมฮะ ครบ ถ้วน การใช้งานก็ทัชสกรีน นะครับ ผ่านหน้าจอของตัวรถเดิมได้เลย interface การใช้งานต่างๆเนี่ยอ่าเป็นตัวที่ส่งอ่า โชว์รูมทั้งหมดนะครับส่งศูนย์นะครับ ก็สบายใจได้ไม่มี ระบบอะไรที่มันซับซ้อนละนะครับ แต่ว่าพอออกมาหน้าหลักแล้วเนี่ย ระบบเสียงมันก็จะกลับไปเป็นระบบเดิมของตัวรถละอ่าฮะ เห็นไหมฮะ กด home ออกไป นะฮะ กดเข้าเมนูของเรา กดที่ music นะครับเล่นเพลง คราวนี้เสียง ดีคนละเรื่องเลย แต่ว่า ยู เอส บี เนี่ยเราใช้ ยู เอส บี ในเก๊ะแทนนะครับ เราจะไม่ได้ใช้ ยู เอส บี ของรถแล้วนะครับ ในส่วนของ interface ตัวนี้ เห็นไหมฮะ หนึ่งคุณภาพเสียงดีขึ้นด้วยเพราะมี Equalizer ขึ้นมานะครับ อ่า ถามว่าเล่นหนัง หนึ่งพันแปดสิบ ได้ไหม เล่นหนัง หนึ่งพันแปดสิบ พี ได้ครับ แต่ไม่ถอดระบบเสียงดิจิตอล ดี ที เอส ครับ ถ้าลูกค้าต้องการดูหนังที่เป็น หนึ่งพันแปดสิบ เนี่ย ผมรบกวนหน่อยต้องแปลงไฟล์เป็น ระบบสเตอริโอนะครับ เพื่อจะมาดูในรถได้ แต่จริงๆผมแนะนำว่า เจ็ดร้อยยี่สิบ พอแล้วครับ เรื่องการอ่านก็จะอ่านได้เร็วกว่า หนึ่งพันแปดสิบ ด้วยนะครับ และอ่านได้ smooth ด้วยนะครับ แล้วก็ใส่หนังได้เยอะกว่าด้วยอ่ะฮะ ก็ติดตรงไหนมีคำถามอะไรก็ ก็โทรมาปรึกษากันได้นะครับ ผมก็ยินดีให้คำปรึกษากับลูกค้าทุกคนนะครับ ลองโทรมาคุยกันก่อนนะครับ ติดตรงไหนยังไงอ่ะฮะ ใช้แล้วเป็นแบบไหนนะฮะ ก็โทรมาถามได้ผมคุณตั้มและคุณฝ้ายก็ยินดีให้บริการครับ แล้วเจอกันที่มิลาดสำนักงานใหญ่ศรีนครินทร์ครับ สวัสดีครับ